สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์โปสวันนี้จะมาจัดอันดับ ห้า ตัวละครหญิงจาก Future Card Buddyfight ภาคแรกที่ผมชื่นชอบ อนิเมะ Buddyfight เป็นการ์ตูนแนวการ์ดเกมที่มีเด็กหนุ่มนามว่ามิคาโดะกาโอเป็นตัวเอกหลัก กาโอใช้วิถีชีวิตลูกผู้ชายคอยช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน โดยใช้ชื่อว่าลูกพี่เจ้าสุริยัน และเจ้าตัวบังเอิญเปิดซองการ์ดได้บัดดี้ rare เป็นดรัมบังเกอร์ดราก้อนเผ่ามังกรเกราะเหล็กที่มีอาวุธข้างกายเป็นสว่านยักษ์ เมื่อทั้งคู่ได้พบกัน การผจญภัยจึงได้เริ่มต้นขึ้น เนื่องจากเป็นอันดับความชื่นชอบส่วนตัว หากไม่ได้มีการกล่าวถึงตัวละครไหนที่ท่านผู้ชมชื่นชอบ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากใครยังไม่เคยดู หรือว่ายังดูไม่ถึง สามารถกดข้ามไปก่อนได้ จะได้ไม่โดน spoil นะครับผม ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเริ่มจากอันดับที่ ห้า มิคาโดะ ซุซุมิ คุณแม่ของกาโอนั่นเอง ซุซุมิเป็นเจ้าของโรงฝึกศิลปะป้องกันตัว ประจำตระกูลมิคาโดะ ไม่แปลกใจเลยที่กาโอจะแข็งแกร่ง เพราะว่าได้รับการฝึกฝนจากคุณแม่มาอย่างดีนะครับ และซุซุมิยังเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากๆ เรียกได้ว่าเป็นเชฟประจำบ้านเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนที่มอบของดูต่างหน้าของโยตะ พี่ชายผู้ล่วงลับของกาโอ เป็นการ์ดไอเทมหมัดสุริยันซันชายอิมแพคคีย์การ์ดใบสำคัญที่ทำให้กาโอเอาชนะโทโดโรกิเกนมะในศึก เอ บี ซี คัพอีกด้วย มาต่อกับอันดับที่ สี่ นานานะปารุโกะ เอ็ม ซี สาวนักพากย์ประจำเรื่อง ผู้ใช้ฮีโร่เวิลด์นั่นเอง หากอนิเมะเรื่องนี้ขาดเธอคนนี้ไป ฉากต่อสู้ก็คงไม่ไหลลื่น นับว่าเป็นอีกตัวละครสำคัญของเรื่องเลยล่ะครับ ลักษณะเด่นของปารุโกะคือผมสีชมพูเข้ม และปลอยผมที่เหมือนเสาอากาศอยู่บนหัว พร้อมกับพาหนะคู่ใจซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นบัดดี้ของเธอ ยู เอฟ โอ ดาวอังคารทาโกสุเกะ นอกจากนี้ปารุโกะยังเป็นว่าที่ภรรยาในอนาคตของกาโออีกด้วยนะ เนื่องจากอนิเมะเรื่องนี้ผู้ชมส่วนใหญ่เป็นเด็กเลยไม่รู้ว่าสองตัวละครนี้ไปแอบรักกุ๊กกิ๊กกันตอนไหนนะครับผม ต่อไปอันดับที่ สาม โซเฟียชาคารอฟ รองประธานสภานักเรียนและสมาชิกกลุ่มดิซัสเตอร์ผู้ใช้ Legend World สายดวงดาว โซเฟียเป็นคนที่จริงจังและใจเย็น และมักทำสีหน้าที่นิ่งเฉยอยู่ตลอดเวลา ยกเว้นเวลาที่โกรธหรือรำคาญ จะแสดงออกมาทางสีหน้าอย่างชัดเจน โซเฟียเป็นคนที่ฉลาดและมีความภักดี จนได้รับความไว้วางใจจากกาเอ็นเคียวยะ ในการรับมอบภารกิจต่างๆให้ทำอยู่เสมอ ลักษณะเด่นของโซเฟียคือผมสีขาวโพลนและดวงตาสีฟ้าที่ไร้ซึ่งแววตาต่างจากคนอื่นๆ และมีบัดดี้เป็นเทพดาราอัสเตรออส มอนสเตอร์สุดแกร่งจาก Legend World ที่โดดเด่นในเรื่องการตั้งบอร์ด เพราะความสามารถในการทำให้มอนสเตอร์เผ่าดวงดาวในช่องซ้ายและขวาไม่ถูกทำลายได้อีกด้วย ต่อไปเป็นอันดับที่ สอง ฟุจิมิยะคาซาเนะ สาวน้อยผู้ใช้ Dungeon World คาซาเนะเป็นคนสดใสร่าเริง และมีทัศนคติเชิงบวกที่ดีต่อคนรอบข้าง มีความจริงจังและกล้าแสดงออก และเหตุผลที่คาซาเนะมาเล่นบัดดี้ไฟท์ก็เพราะว่าอยากทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆเพิ่ม ลักษณะเด่นของคาซาเนะคือผมสั้นสีส้ม และดวงตาสีทับทิม มีบัดดี้เป็น Blade Wing Phoenix มอนสเตอร์เผ่า Dungeon Enemy ที่สามารถโจมตีได้ถึง สอง ครั้งใน หนึ่ง turn และสุดท้ายอันดับที่ หนึ่ง อามาโนะซุสุซุซุฮะ ผู้ใช้ Magic World สายจอมเวทซุซุฮะ เป็นตัวละครที่มองมาจากดาวอังคารก็รู้ว่าเป็นคุณหนูผู้ดี ซุซุฮะเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของตระกูลอามาโนะซุสุ กลุ่มธุรกิจร่ำรวยอันดับต้นๆในโลกของอนิเมะบัดดี้ไฟท์ ซูซูฮะมักมีพ่อบ้านประจำตัวที่ชื่อเซบาสเตียน คอยติดสอยห้อยตามเธอไปทุกหนทุกแห่งอยู่เสมอ ลักษณะเด่นของซูซูฮะคือผมยาวสีทองที่น่าจะยาวที่สุดในเรื่อง และดวงตาสีเขียว พร้อมเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่มีความหรูหราอลังการเกินหน้าเกินตาตัวละครอื่นๆ มักปรากฏตัวมาพร้อมกับปราสาทที่เป็นเรือเหาะลอยฟ้า เรียกได้ว่าเล่นใหญ่กันสุดๆ และซูซูฮะมีบัดดี้เป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลแมรี่ซู มอนสเตอร์เผ่าจอมเวทจาก Magic World ที่ถึงแม้พลังอาจจะไม่เยอะ แต่ก็มีความสามารถในการค้นหาการ์ดเวทมนต์จากใน deck ขึ้นมือได้ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดบัดดี้ที่เก่งมากๆเลย และเพื่อนๆล่ะครับ ชอบตัวละครหญิงคนไหนในภาคแรกกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Fighter Post ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ